อันกันเดียวแล้วเต้า ปีนี้แว่นตากูหายอยู่นะ รู้ดิเดียวบ่
ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ทางบ้าน มื้อนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศ ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮาให้พี่น้องเบิ่ง
ไปหากะลุงเห็นยังกะสั่น กะลุงหายอยู่
ลม ต้นมะขามเทศ มะขามเทศหวาน เสียดาย เสียดายพี่น้อง หวาน
ฝันแล้วประสวน
ว่าสิยกเฮือน
คนกะอีหาคนน่ะ
คือบ่ไปนำเสี่ยวบ่ดิ
แล้วบ่ได้ไปซ้ำ
น่าจะไปนำเสี่ยว
บ่ออก
ก็เสียแล้ว
ยกเฮือนบ่ได้
จมปากหาได้เห็นแว่นขึ้นมัน
มื้อนี้แล้วถือโอกาสมาเก็บภาพ
ยายฟัง
เขายังบอกแล้ว
เก็บภาพอยู่ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆสิปล่อยงัวแล้ว เห็นงัวออกดองแดงดองแดงไปคอกหนึ่งแล้ว ไปพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศตีนบ้านกัน ปล่อยงัวออกไปเลี้ยง บ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย <coughs> ทางพี่ปล่อยออกมาแล้ว มื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ไปไกลบ่ได้ ก็เลยฉวยโอกาสนี่ใกล้ๆนี่แหละ บรรยากาศบ้านเฮา บ้านเฮา บ้านดอนตูม เราสิไปบ้านเมืองใต้ ขามมูล ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็ไปบ่ได้ ลมแฮงโพด ยามไปนะไปง่ายอยู่ ง่าย ปั่นจักรยานไหลเละๆๆๆ ยามกลับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยอมแพ้คันมันลม บรรยากาศหน้าแล้งก็พอปานนี้ล่ะพี่น้อง หาหม่องเขียวๆบ่เจอดอก เจอยาก เริ่มสิหาหญ้ากินยากแล้ว เลาะๆบ้านนี่ก็ได้ คันมันมีก็พู้นล่ะ ฟากโคก แต่หากไกล ไกลๆ ไปยาก คืนเช้า ยามคืนก็หนาวเย็นจ่อยๆ ยามเว็นก็สิฮ้อนอีก สรุปแล้วอากาศหน้ามืดแบบนี้ บ่ไหว นั่งตากแดดก็ฮ้อน เข้าฮ่มก็หนาว จักแนวใดได้ โอ้ เหลือเกิน ปรับสภาพนำยากเหลือเกิน ว่าหนาวมานั่งตากแดดว่าซั่น บ่ทันได้พอคาวฮ้อนแล้ว แล่นเข้าฮ่มหนาว เอา ฮองท้องไว้ก่อน <laughs> เด้อ ยังก็ใส่เข้าไป ย่านมันสบายท้อง บ่ไหว ไปกินเมือพี่น้องน้อยๆ ก็ได้ <coughs> หญ้าก็บ่มีดอก มันก็เล็มเอา อันนี้ก็ไคแน่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไคกว่าบ้านใต้หลายอยู่ บ้านใต้ติแย่เป็นตาลิตนงัว ลิตนคนเลี้ยงก็ท่อกัน ไล่ไปว่าซั่นกิโล 2 กิโล 3 กิโลพุ้น ส่วนสิฮอดหม่องเลี้ยง ลางมื้อก็ตัดตามบ่ไหว ไกลโพดก็บ่ไหว อันนี้ก็มาวอร์มก่อน ก่อนสิขึ้นโคก แต่ว่าคันมันได้ไปก็คักคือกันละวะแถวนี้ ออกมาหาเล็มนำหมู่นี้ก่อน ฮองท้องไว้ก่อน แล้วก็กินตัวนี้นะ มาเบิ่งโลกโดนแล้วติลูก เออ เป็นจั่งใดโลกมนุษย์ พออยู่บ่ <laughs> พออยู่อยู่ติ มีแต่วัยรุ่นเลย ออกใหม่ แม่นเพิ่นถือว่าโชคดีดอกพี่น้อง โชคดีหลายอยู่ ใหญ่ทั้งท่งบ้านแคนมันหลายกว่านี้อยู่ ยังมันแท่นายังเขียวอยู่ ท่งบ้านแคน ท่งบ้านต้อน ใส่ได้อยู่ แต่มันก็ขี้ร้ายแน่แต่แถวนี้แหละ เลาะบ้านดอนตูมนี่แหละ เลาะโคก เลาะผีปราสาท โอ้ย ผีปราสาทมืดตึมๆ อยู่ ปล่อยออกมาก็รอหมู่รอพวกก่อน รอความพร้อมก่อน ความพร้อม 100% แล้วก็ไปละ ยาวๆๆ แล้ว โอ้ น้ำมันอีกคอกหนึ่ง นี่ล่ะบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาชนบท โอ้ มันก็เป็นตาอยู่อีกแบบหนึ่ง ลำบากแน่ก็ซ่างมันเถาะ ถึงยามลำบากก็ลำบาก ถึงยามสบายก็สบาย ขอให้สบาย สบายใจ ลำบากกายก็ซ่างมัน พออยู่ได้ อยู่ในเมืองใหญ่ๆ ก็สบายกาย แต่อึดอัด อึดอัดใจ บ่โล่งใจ อยู่ยาก อยู่ในเมืองมา 30 กว่าปีบ่ไหวละ ออกมาสูดบรรยากาศข้างนอกดีกว่า มาก็เห็นผลอยู่ดอก โรคภัยไข้เจ็บก็บ่ได้กินยา โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดป่วยอิหยังก็ออกมาเด้อ บ่ได้หลอกกันได้ แม่นอีหลี อยู่กรุงเทพฯกินยาประจำแล้ว อยู่มาบ้านบ่เห็นเป็นหยัง อากาศมันบริสุทธิ์สักอย่างหนึ่ง กินข้าวแซ่บนอนหลับ อยู่กรุงเทพฯขาดยาบ่ได้เลย สรุปแล้วก็คือ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็มีแต่สารพิษ ควันพิษ สารพัดสารเพ ที่เอาเข้าไปในร่างกายมันก็บ่ไหว ร่างกายก็อ่อนแอ ฝนตั้งเค้ามาบ่ได้ เป็นหวัดจามอย่างเดียว โอ้ย ทรมาน หนาวๆ มานี่เป็นโรคคันเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่บ้านบ่เห็นเป็นหยัง อากาศมันบริสุทธิ์ จิตใจก็สบาย แช่มชื่นขึ้น โรคภัยก็เลยไกลห่าง นี่ก็ลมวือวือวืออยู่นี่พี่น้อง บ่แม่นบ่ลมเด้ ลม เสียงดังก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ ทางพุ้นมันสวนเพิ่น พืชผักสวนครัวไว้แต่อยู่แต่กิน ถ้ามันขยันก็โอเคอยู่ บ้านน้อยดอนคองก็ปลูกคือกัน กำลังเฮ็ดเฟืองอยู่ เพิ่นสิได้กินบ่บุนี่ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศเลาะๆ บ้านพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง มื้ออื่นก็จั่งสิเดินทางไปจักไกลๆ หน่อยหนึ่ง พุ้นละ ลางหาบ่ลงก็สิไปทางบ้านม่วงใต้ พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก็ต้อนไว้อยู่ บ่ทันได้ปล่อยให้ไป แสดงว่าเจ้าของเลี้ยงบ่ทันได้พร้อมปานใด พวกปล่อยมาส่งพวกหนึ่ง พวกที่ไปเลี้ยงนั่งคุยกันอยู่ นั่งจับกลุ่มกันอยู่ บ่ทันได้ว่าจั่งใดอยู่ กินเอาลูกเอ้ย พอบ่สบายท้อง ก็สิว่า โอ้ ว่ามันกินมาม่า ว่า <laughs> โอ้ พุ่นกันวนบ้านอยู่ บ่อยากออกไป วนบ่ได้ดอกบ้าน ของหลาย มีแต่ผักแต่หมี่ เดี๋ยวก็ผิดกันอีก ต้องไปไกลๆ บ้าน เป็นหยัง ก็เป็นตาแซ่บตานัวแท้ เอาผงชูรสบ่ ใส่ผงชูรสแล้วจั่งสิแซ่บ เดี๋ยวหาเครื่องปรุงมา เอิ้นหาผู้ใดอีกแหละ ลัดออกมา ต้อนออกมาซั่นล่ะ ออกมาจากหมู่บ้าน จากโนนบ้าน จักหน่อยไปเข้าสวนเขา ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ผู้ใดป่วยๆ ก็หายจากโรคจากภัยซะ ปีใหม่แล้ว ให้ได้เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ในชีวิต เงินทองให้ไหลมาเทมา ทำงานทำการก็บ่เป็นตาได้ ให้ได้มา ขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ เข้ามาแล้ว คลิปนี้คือสิมีเท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ